ทีมข่าวของเราค่ะก็ได้เกิดเป็นโครงการในการที่จะส่งความช่วยเหลืออีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะเป็นโครงการ TNN ช่อง 16 ค่ะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะก็มีการรวมตัวกับภาคีเครือข่ายนะคะนำเอาสิ่งของใช้ที่จำเป็นต่างๆเนี่ยวันนี้มีการมาแพ็คมาบรรจุกันนะคะโดยพนักงานของเราเนี่ยช่วยกันแพ็คช่วยกันบรรจุทั้ง ผู้สื่อข่าวทั้งช่างภาพผู้ประกาศข่าวรวมถึงทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้องค่ะใครว่างก็ไปช่วยกันแพ็คของลงถุงเป็นถุงยังชีพนะคะแล้วก็พรุ่งนี้จะออกเดินทางส่งความช่วยเหลือไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ให้ทั่วถึงมากที่สุดนะคะเดี๋ยวเราลงไปติดตามรายงานจากคุณยานิสาสิริมูลกุลกันค่ะ
สถานีข่าวโทรทัศน์ TNN ช่อง 16 ก็ได้ร่วมเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมกำลังใจ และก็รวบรวมสิ่งของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ และสิ่งของที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นสิ่งของที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย อาทิเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัท True Corporation สภาวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยอาเซียน TNN ช่อง 16 บยสรุ่นที่ 20 ข้าวตราฉัตร บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ชมรมออฟโรดไทยใจรักแผ่นดิน กอรมน ธนาคาร SME Bank โรงพยาบาลหัวเฉียว และเบอร์รี่ยูเกอร์
ก็มีทั้งพวกยาสีฟันมีสบู่นะคะเป็นอุปกรณ์ในการ
ก็ต้องขอให้พี่น้องชาวภาคใต้นี่ อดทนนิดนึงแล้วสู้ๆนิดนึงครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
จะร่วมฝ่าฟันสู้ไปด้วยกันในคนที่อยู่ทางกรุงเทพอย่างในบริษัทเอกชนต่างๆก็ยินดีที่ จะเป็นช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอให้กำลังใจนะคะขอให้ทุกๆคนอดทนแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนะคะอันนี้ไปให้ด้วยกัน
ทันทีที่สถานีข่าวโทรทัศน์ TNN ช่อง 16 ได้เปิดโครงการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ก็มีบรรดาภาคีเครือข่ายก็ได้ร่วมส่งกำลังใจผ่านสิ่งของมายังสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN 24 ช่อง 16 ค่ะ บรรดาพี่น้องพนักงานจากสถานีข่าวของเราที่ทราบข่าวก็ได้พร้อมใจกันมาบรรจุสิ่งของเพื่อที่จะนำไปมอบให้ถึงมือผู้ที่ประสบอุทกภัยค่ะเราจะไปพูดคุยกับพวกเขากันว่าในวันนี้เขาอยากฝากอะไรไปถึงพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยกันบ้างค่ะ มาบ้างค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งส่วนก็ต้องส่งกำลังใจนะครับก็ไปช่วยผู้ประสบภัยทางภาคใต้ของพวกพี่น้องพวกเรานะครับอันนี้พวกพนักงานเราก็มาร่วมมือร่วมใจกันแพ็คของเพื่อส่งความช่วยเหลือนี้ไปช่วยคนที่กำลังลำบากกันในขณะนี้นะครับก็เป็นนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าสังคมยังมีอีกหลายส่วนที่ช่วยกันสถานีTNNก็เป็นจุดเล็กจุดหนึ่งที่เราช่วยได้อย่างที่เท่าที่ความสามารถเรามีครับ
คืออะไรที่พวกเราชาว TNN สามารถที่จะร่วมแรงร่วมใจคนละไม้ละมือ ช่วยกันตรงนี้ส่งกำลังใจอะไรที่สามารถทำได้เล็กๆน้อยๆก็ช่วยๆกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นหนึ่งในน้ำใจที่เรารวมกันสามัคคีกัน แล้วก็จะช่วยให้ผ่านพ้นกับวิกฤตครั้งนี้ได้ค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนภาคใต้นะครับ มีกำลังใจสู้ๆนะครับ คนไทยด้วยกันนะครับช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ สู้ๆครับ
อีหล่าคนทางภาคอีสานจังได้ก็ขอส่งแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องนี่สู้ๆเด้อค่ะ มีอีหยังที่อีหล่าเฮ็ดได้ก็สิซอยเหลือลงไปแม้จะเป็นกำลังกายเล็กๆเนี่ยก็สิซอยเด้อค่ะ สู้ๆ
ก็คนใต้ในฐานะเป็นคนใต้เหมือนกัน เราก็อยากส่งเสริม อยากให้คนไทยมาช่วยกัน อยากให้เห็นถึงกำลังใจตรงนี้เนาะของทั้งหมดที่จัดส่งวันนี้เนี่ยพอไปส่งถึงมือคนใต้แล้วรับรองว่าถึงแน่นอน เราเป็นพนักงานคนหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็น พอช่วยได้เราก็ช่วยกันอยากให้คนใต้ เข้มแข็ง เราเองเป็นคนไทยเราก็จะให้กำลังใจกันตรงนี้อยากให้ผ่านช่วงเวลาหลายๆนี้ไปด้วยกันได้ นะครับ